ต่อให้ผู้ชายคนนี้หน้าตาหล่อแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่มีจะแดก แต่ไม่สามารถ support ผู้หญิงได้ดูแลผู้หญิงได้ ผู้ชายก็ไม่มีประโยชน์ ให้คุณจินตนาการนะทำไมฉันต้องมีพลังงานของความเป็นผู้หญิง พลังงานของความเป็นผู้หญิงเปรียบเหมือนน้ำ water น้ำทำไมผู้ชายต้องการพลังงานจากผู้หญิง ยกตัวอย่างผู้ชายเปรียบเหมือนต้นไม้ เขาต้องการน้ำที่ทำให้ต้นไม้ต้นนี้มีชีวิตชีวา นี่คือสิ่งที่ผู้ชายมาเทคทรัพยากรจากผู้หญิง ผู้หญิงมีทรัพยากรในตัวเองโดยกำเนิด สามารถเป็นแม่ได้ ผลิตลูกได้ มีทรัพยากรในตัวเองโดยกำเนิด ตัวผู้ชาย ถ้าผู้ชายไม่ประสบความสำเร็จไม่มีเงิน ไม่สามารถดูแลผู้หญิงได้ เราไม่สนผู้ชายคนนี้จริงไม่จริง ต่อให้ผู้ชายคนนี้หน้าตาหล่อแค่ไหนก็ตาม แต่ไม่มีจะแดก แต่ไม่สามารถ support ผู้หญิงได้ ดูแลผู้หญิงได้ ผู้ชายก็ไม่มีประโยชน์ จริงไม่จริง ไม่มีประโยชน์ แต่ผู้หญิงต่อให้เธอไม่มีเงินไม่มีทรัพย์ไม่มีอะไรเลย เธอก็มีประโยชน์ ผู้หญิงเปรียบเหมือนน้ำที่รดน้ำให้ต้นไม้ก็คือผู้ชาย ได้งอกงาม ผู้ชายขาดน้ำ ผู้ชายไม่มีน้ำที่จะหล่อเลี้ยง ชีวิตก็กร้านโลกอะแมนแมนอะแมนแมนคุยกันครัช พอมาเจอน้ำจากผู้หญิงความอุดมสมบูรณ์ ต้นไม้มันเติบโตขึ้นผลิดอกออกใบ ยิ่งใหญ่ มีกิ่งก้านสาขา นี่คือการเปรียบเทียบให้คุณเห็นว่า feminine ของคุณมี energy มีพลังงานที่ยิ่งใหญ่แค่ไหน get ป่ะลูก get ป่ะใคร get บ้าง ดังนั้นอย่างที่บอกว่า woman privilege ก็คือเรื่องจริง ผู้หญิงไม่ต้องทำอะไรเลย ได้สิทธิพิเศษอยู่แล้ว มันเรื่องปกติ woman privilege แต่ผู้ชายต้องทุ่มเททำงานหาเงิน ถ้าผู้ชายไม่มีงานไม่มีเงิน ไม่สามารถดูแลผู้หญิงได้ผู้ชายไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่ายูไม่มีปัญญาดูแลเมีย ไม่มีศักยภาพที่ทำให้ครอบครัวไปต่อได้ ดังนั้นผู้หญิงฉลาดเขารู้ว่าเขาเป็นทรัพยากรที่มีประโยชน์และเป็นความเลอค่าในตัวเขาเอง นี่คือ divine feminine นี่คือผู้หญิงอันศักดิ์สิทธิ์ ที่เขารู้คุณค่าตัวเองต่อให้ฉันไม่ประสบความสำเร็จไม่รวย แต่ฉันเป็นผู้หญิงนั่นคือพรอันประเสริฐนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าสร้างเขาขึ้นมานั่นคือลูกรักพระเจ้า นั้นถ้าคุณเจอผู้ชายที่อิจฉาผู้หญิง ผู้หญิงเอาอะไรมาให้บ้าง ผู้หญิงทำอะไรให้ผมบ้าง ผู้หญิงต้องการจากผมต้องการเงินให้ผมดูแลคุณ ผู้หญิงเอาอะไรมาให้ผมบ้าง เขาไม่ได้อิจฉาคุณ แต่เขาอยากเป็นผู้หญิง เขาอยากเป็นแทนเธอ อยากเป็นเธอแทนฉัน อยากเป็นเธอคนนั้น อยากเป็นอย่างเรา นั้นถ้าผู้ชายที่อิจฉาผู้หญิง ว่าทำไมผู้หญิงจะต้องเรียกร้องอะไรเยอะแยะ เขาไม่ได้อิจฉาคุณ เขาอยากเป็นคุณ เขาอยากเป็นคุณ ดังนั้นแม่อยากให้หนูให้อภัยผู้ชายที่เขาไม่ชอบเห็นผู้หญิงได้การดูแลจากผู้ชาย หนูต้องให้อภัยเขา เพราะว่าเขาอยากเป็นหนู
ผู้หญิงเลอค่าฮารานี Queen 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 เปล่งสดใสใครก็ต้องตะลึง ทั้งเก่งและสวยรวยก็สุดยอด